ที่โรงเรียนบ้านคุ้มดิน หมู่ที่ 4 ตำบลหนองหลวง อำเภอโนนนารายณ์ จังหวัดสุรินทร์ นายชำนาญ ชื่นตา ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เป็นประธานในการเปิดงานหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอ.สว. จังหวัดสุรินทร์ ประจำปีงบประมาณ 2568 โดยมีนางมัณฑนา ชื่นตา นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์ นายวีรชัย ประเสริฐโส รองผู้ว่าราชการจังหวัด ปลัดจังหวัดนะคะ นายอำเภอโนนนารายณ์ ผู้แทนประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์ หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน และสมาชิกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอ.สว. เข้าร่วมในพิธีเทื่อนี้ โดยการบริการนะคะ ก็มีการบริการเรื่องของทันตกรรม แพทย์แผนไทย รวมถึงโรคทั่วไป โดยประชาชนที่เข้าร่วมการรักษาเทื่อนี้นะคะ รักษาฟรี บ่มีค่าใช้จ่าย เพื่อเป็นการซ่อยเหลือให้การส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรค การรักษาพยาบาล และฟื้นฟูสุขภาพอนามัยให้แก่ราษฎร ในท้องถิ่นทุรกันดารและอยู่ห่างไกลการคมนาคม ที่บ่สามารถเข้าถึงในเรื่องของการรับบริการด้านการแพทย์และสาธารณสุขโดยสะดวกนั่นเองค่ะ